สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงของชาวราศีเมษสิงห์ธนู หรือชาวที่เกิดธาตุไฟนะคะ เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟในเดือนมีนาคมนี้ จะเป็นเช่นไรนะคะ พี่นานาก็ได้ทำการจับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวธาตุไฟในการจับไพ่ความรัก ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เอ่อใบแรกค่ะ ใบแรกเป็นตัวตนของชาวธาตุไฟค่ะ ว้าว <laughs> จะว้าวหรือจะว้าดีนะคะ เพราะว่าได้เก้าดาบค่ะ นะไพ่ใบนี้นะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้มีเรื่องให้เครียดนะ นอนไม่หลับวิตกกังวลบางท่านนะ บางท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพไมเกรนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เอ่อ เจ้าชะตานะยังอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีแก่ใจจะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ เจ้าชะตาชาว ธาตุไฟทั้งหลายแหล่นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ เนาะรักษาสุขภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวดูใบถัดไปค่ะ ว้าว <laughs> นะ เอ่อ King of Pentacles ค่ะนะ สถานการณ์ของชาวราศี เอ่อเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุไฟนะ จะมีคนนะ เข้ามาหานะ เขาจะเป็นฝ่ายมาหาคุณเองนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายมาหาคุณเอง เข้าหาคุณเองนะ อาจจะมาในช่องทางออนไลน์ อาจจะ เอ่อพบเห็นพบเจอคุณในที่ต่างๆ แล้ว อาจจะเอ่อชอบถูกชะตาคุณนะ แล้วพยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่จะเข้าหาคุณนะคะ อ่าไหนขอดูนะความรักที่เป็นคู่กรณีของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ว้าว King of Pentacles นะคะ คนคนนี้นะค่อนข้างภูมิฐานมีฐานะ มั่นคงนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นนะคะ แล้วก็ดูแล้วนะ น่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่าชาวธาตุไฟนะคะ นะ คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือ ทำงานที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าทำงานที่มีตำแหน่งหน่อยค่ะ นะ หรือว่าเป็นข้าราชการทหารตำรวจ อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มาดูสถานการณ์ของเขาคนนั้นกันนะคะ นี่ค่ะไพ่สามเหรียญค่ะเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะคุณอาจจะพบเจอเขานะ ในเรื่องของเอ่อคุณเดินทางไปทำงานหรือไปเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือว่าคุณพบเจอเขาตามช่องทางออนไลน์ นะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะหรือว่าคุณพบเจอเขาเนื่องในงานก็ได้นะคุณเดินทางไปทำงานนะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นะอาจจะได้เลื่อนขั้นจาก คนรู้จักเป็นคนรู้ใจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ ในกรณีที่เราดูดวงเรื่องความรักนะ อาจจะเลื่อนขั้นจากคนรู้จักหรือว่าคน เอ่ออะไรอ่ะ กลายเป็นคนรักกันนะคะกลายเป็นคนรักได้นะคะ ใบถัดไป นี่ค่ะคุณอาจจะได้เจองานใหม่หรือว่าคุณจะอาจจะได้พบรักใหม่นะคะใบนี้นะ Eight of Wands นะหมายถึงรักใหม่ก็ได้นะคะ ท่านช่วงนี้เราดูเรื่องของความรักกันนะคุณอาจจะเจอรักใหม่นะเท่าที่ดูเนี่ยนะคะคือไพ่บุคคลเนี่ยขึ้นเยอะนะ ชาวราศีธนูเมษสิงห์นะคะหรือชาวราศีธาตุไฟทั้งหลายนะคะคุณอาจจะไม่ได้มีความรัก กับคนคนเดียวนะคะสำหรับคนโสดนะคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะจะมีคนเข้ามาหาคุณในหลากหลายรูปแบบนะเนี่ยอาจจะเป็นคนในที่ทำงานคุณนะหรือว่าคนที่อยู่แดนไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคบกับใครนะมีโอกาสใหม่ๆมีรักใหม่ๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวไปดูใบถัดไปค่ะ นี่ค่ะ คุณนะคุณเนื้อหอมมากเลยนะชาวราศีธาตุไฟค่ะจนคุณไม่รู้จะเลือกใครดีนะคุณสองจิตสองใจนะสองจิตสองใจระหว่างเออซ้ายก็ดีขวาก็ดีนะคะหรือว่าเออฉันควรจะ เออชอบชาวต่างชาติไหมหรือว่าฉันควรจะชอบคนไทยหรือว่าคน เพื่อนร่วมงานฉันดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะคะจะมีสิ่งใหม่ๆมาให้คุณเลือกดูไพ่แวดล้อมนะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะที่เข้ามาขายขนมจีบนะสำหรับชาวธาตุไฟที่ยังโสดนะคะ นี่แล้วดูเจ้าชะตาสิได้ไพ่เก้าดาบนะ เนี่ยอาจจะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณปวดหัวนะ <laughs> นะที่คุณปวดหัวนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าหนุ่มๆหรือสาวๆนะเอ่อคนต่าง ต่างเพศนะหรือหรือแล้วแต่นะหรือว่าเพศเดียวกันกับคุณก็ได้นะแล้วแต่ว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยชอบเพศไหนเนาะตอนนี้ก็เปิด เปิดกว้างทางความคิดนะทางเอ่อ เรื่องนี้แล้วนะคะ นะ จะมีคนเข้ามาจนแบบว่าเออคุณปวดหัวเลยค่ะนี่ฉันไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะดู เก้าดาบกับสองดาบค่ะนะ <laughs> คิดไปคิดมาแล้วก็นอนไม่หลับใช่ไหมคะชาวธาตุไฟทั้งหลาย <laughs> นะ อันนี้ต้องสับรางให้ทันด้วยนะคะ นะแค่ประมาณสองสามคนนี้ก็ยังไม่เคลียร์เลยจะมีใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูบทสรุปของชาวธาตุไฟนะคะ ว่าในเดือนมีนานี้เขาจะลงเอยยังไงนะคะ นะมาดูบทสรุปกันค่ะว่าชาวธาตุไฟนะคุณจะตัดสินใจยังไง กับความสัมพันธ์ที่แบบเออกับการมาขายขนมจีบของใครหลายๆคนนะคะว่าคุณจะเลือกใครคุณจะตัดสินใจยังไงมาดูกันค่ะ ว้าวได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess นะคะไพ่ใบนี้นะหมายถึง ช่วงนี้นะคะคุณยังตัดสินใจที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะใช้เวลาตัดสินใจก่อนนะคะหรือว่าอาจจะอยากศึกษาดูใจ กับใครบางคนหรือว่าใครหลายๆคนเนาะ เอ่อจริงๆแล้วก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าคุณมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเรื่องความรักไม่ได้แบบ ไม่ใช่การขายขนมหรือว่าการเลือกซื้ออะไร ที่มันง่ายๆเนาะเพราะว่ามันต้องการใช้การตัดสินใจที่ เอ่อ ที่ชัวร์ๆนะคะบางครั้งที่เราเลือกไปแล้วก็ยังไม่โอเคอะไรเงี้ยนะคะคุณก็มีสิทธิ์เลือกนะคะเพราะฉะนั้นนะมันก็ คุณอาจจะมีความลับกับ ใครบางคนนะคะ นะใครบางคนหรืออาจจะหลายคนก็ได้แบบซุ่มซุ่มเอ่อซุ่มคบซุ่มคิดอยู่นะคะว่าจะทำยังไงนะคะแต่ระวังด้วยนะคะเพราะว่า <laughs> เจ้าชะตาได้เก้าดาบนะแบบระวังเครียดเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เอ่ออะไรอ่ะมันเป็นความรักลับๆนะที่ยังเปิดเผยกับใครไม่ได้จนฝ่าจะมั่นใจในใครบางคนก่อนนะคะ อ่านะก็ บทสรุปก็มีเท่านี้เนาะสำหรับความรักของ ชาวธาตุไฟในเดือนมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาฟังนะไม่ใช่ราศีธนูราศีเดียวเนาะเมษสิงห์ธนูค่ะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะคะให้มีความรักที่ดีแล้วก็สวยสดงดงามค่ะนะแล้วก็เลือกให้ถูกนะ เลือกให้ตรงกับใจด้วยนะคะ แล้วก็เลือกให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ